มีเด็กมาอ้อนครับ นี่มาอ้อน มีเด็กมาอ้อนครับ มันมาอีกตัวแล้ว โอ้ย มีเด็กมาอ้อนครับ ผมกลัวทารินจะมาเล่นกับผมด้วยครับ มากลิ้งมาเล่นเลยครับ ดู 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 ทาริน ทารินก็มาเหมือนกันครับ ทาริน นี่ นี่ มากลิ้ง กลิ้งอีกแล้ว กลิ้งอีกแล้วครับ ไม่ให้ถ่ายทารินครับ ทาริน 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 นั่น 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 เอ้ย ถ่ายทารินนะ ทาริน ทาริน ทารินมา ทาริน ทาริน นั่น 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 โอ้ย บรรยากาศยามเช้าครับ ตอนเช้าๆ เลยครับ พาไปเดินออกกำลังกาย ดูบรรยากาศเลยนะครับ บรรยากาศในป่าครับนี่ โอ้ย สวยครับ วันนี้มีแดดขึ้นครับ ทุกวันนี้ฝนตกทุกวันครับ